สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับพี่ๆสามารถนัดรับได้ที่ JJ Mall นะครับกรุงเทพมหานครนะครับหรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับสั่งออนไลน์ได้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับตอนนี้นะครับสินค้าสั่งออนไลน์มีวงเงินรับประกันทุกชิ้นนะครับมั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ก่อนพี่ๆรับชมสินค้าแล้วกดที่พี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตก่อนใครขอบพระคุณครับ แหวนบุษราคัมบางกะจะประดับด้วยบุษราคัมแท้ขนาด 2.65 กะรัต ล้อมด้วยเพชรเกสร 12 เม็ด 0.84 กะรัต ตัวเรือนทองคำ 14K ไซส์แหวน 62 หนักรวม 4.38 กรัม ราคา 28,400 บาทครับ วงนี้นะครับเป็นแหวนบุษราคัมบ้านเรานะครับหรือบุษราคัมบางกะจะนะครับเม็ดนี้นะครับขนาด 2.65 กะรัตนะครับสีออกเหลืองอำพันนะครับสวยงามมากนะครับที่สำคัญนะครับเนื้อสวยมากนะครับไม่มีหมาพลอยพลอยไม่แตกหน้าพลอยสวยมากนะครับเจียในพลอยนะครับเจียในแบบเพชรนะครับเหลี่ยมมุมนะครับได้สัดส่วนสวยงามนะครับเหลี่ยมเยอะเหมือนเพชรนะครับเล่นไฟเยอะแน่นอนครับให้ชมเหลี่ยมการเจียในนะครับส่วนงานเพชรนะครับให้มาเพชรเม็ดใหญ่นะครับมีทั้งหมด12เม็ดนะครับเป็นเพชรงานใหม่นะครับเป็นเพชรเกสร 0.84 กะรัตนะครับเฉลี่ยเม็ดละ7ตังค์นะครับขาวสะอาดเล่นไฟดีหมดนะครับน้ำ96 97บวกหมดทุกเม็ดนะครับ ส่วนงานเพชรนะครับเม็ดละ7ตังค์นะครับเป็นไซส์ที่เม็ดใหญ่นะครับสามารถนำไปทำหัวแหวนได้สบายๆทุกเม็ดนะครับ การเล่นไฟนะครับประกายไฟนะครับสวยงามดีหมดนะครับทั้งเพชรทั้งพลอยนะครับ วงนี้นะครับตัวเรือนเป็นทองคำ 14K นะครับก้านแหวนไม่ใหญ่มากนะครับ สวยนะครับเจียไนแบบเพชรนะครับเม็ดนี้เล่นไฟเยอะมากแน่นอนครับ ส่วนสีนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับพี่ๆบางท่านนะครับชอบบุษราคัมสีเหลืองอำพันแบบนี้นะครับหรือสีกัดส้มนะครับหรือว่าสีน้ำตาลนะครับจะเป็นสีแม่โขงสีวิกกี้นะครับก้านแหวนไม่ใหญ่มากนะครับแต่มากับไซส์แหวนที่ไซส์ใหญ่นะครับไซส์62นะครับพี่ๆซื้อไป อาจไม่จำเป็นต้องเสียเงินเพิ่มไซส์แหวนนะครับแต่กรณีลดไซส์แหวนนะครับเหลือเศษทองคืนพร้อมกับตัวแหวนนะครับทำให้ฟรีนะครับสำหรับการลดไซส์นะครับ ก้นพลอยสวยนะครับก้นพลอยไม่บิ่นไม่แตกหักนะครับอาจจะสังเกตยากเล็กน้อยนะครับ ก้านแหวนไม่หนานะครับน้ำหนักส่วนใหญ่นะครับน้ำหนักทองนะครับจะไปลงหน้าแหวนนะครับ เดี๋ยวให้เทียบขนาดหน้าแหวนกับเหรียญ10นะครับ ถือว่าเป็นแหวนไซส์กลางๆนะครับน้ำหนักแหวน 4.38 กรัมนะครับ สวยงามนะครับ วงนี้นะครับ วงนี้พลอยสวยมากนะครับ การเล่นไฟเยอะมากนะครับ น้องๆเพทายนะครับ วงนี้นะครับ สำหรับงานพลอยนะครับ งานเพชรขาวสะอาดดีหมดนะครับ เม็ดใหญ่เม็ดละ7ตังค์นะครับ 12 เม็ด 0.84 กะรัตนะครับ วงนี้ราคาไม่แพงนะครับ 28,400 บาทนะครับ เมื่อเทียบกับคุณภาพพลอยที่ได้ คุณภาพเพชรขนาดเพชรที่ได้นะครับ คุ้มค่าแน่นอนครับ สามารถออกใบเซอร์เพชรเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนงานพลอยนะครับ มีใบเซอร์นะครับ เดี๋ยวให้ดูใบเซอร์นะครับ นี่ใบเซอร์นะครับ Natural Sapphire นะครับ รายละเอียดใบเซอร์อยู่ด้านในนะครับ รายละเอียดตามนี้นะครับ ขนาดตรงนะครับ ขนาดหน้าพลอยนะครับ การเจียไนนะครับ สีเขานะครับ คอมเมนต์นะครับ เป็นเผาเก่านะครับ ตรงนี้เป็นคอมเมนต์นะครับ ทั้งประโยคมีความหมายว่าเป็นพลอยเผาเก่านะครับ ไม่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพนะครับ ที่เหลือเป็นรายละเอียดทั่วไปนะครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านอีกเหมือนเดิมนะครับ พร้อมเงื่อนไขการซื้อขายแลกเปลี่ยนคืนนะครับ พี่ๆใช้งานเบื่อแล้วนะครับ ต้องการขายคืน เปลี่ยนชิ้นใหม่ได้หมดนะครับ ขอให้ตรงตามเงื่อนไขนะครับ เพชรอยู่ครบ พลอยอยู่ครบ สินค้าไม่บุบสลายมากเกินไปนะครับ และใบรับประกันนะครับ ยังช่วยยืนยันได้ว่าเป็นงานพลอยแท้เพชรแท้หมดนะครับ สามารถตรวจสอบได้หมดนะครับ วงนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ พลอยสวยมากนะครับ เจียในแบบเพชรนะครับ เหลี่ยมหน้าพลอยมีเยอะหมดนะครับ เล่นไฟแน่นอนครับ เพชรสวยนะครับ น้ำ 96 97 หมดนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่อยู่กทมนะครับแล้วอยากนัดรับสินค้ามือนะครับ สามารถนัดได้ที่ JJ Mall นะครับเฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวันเวลาสถานที่ได้นะครับ เนื่องจากไม่ได้บวกค่าเดินทางไปตัวสินค้านะครับ สั่งออนไลน์ได้หมดนะครับ มัดจำสินค้าได้หมดนะครับ มัดจำเพียงเล็กน้อยจ่ายครบพิธีเดือนหน้าเดือนครึ่งได้หมดนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ช่วยหมดนะครับ มารับที่ร้านได้นะครับ ร้านอยู่แม่กลองนะครับ ต้องสอบถามนัดล่วงหน้านะครับ เนื่องจากวิ่งงานตลอดนะครับ ก่อนจากกันนะครับรบกวนที่พี่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณ